เรามากำจัดจุดอ่อนของเรากันดีกว่าครับ ง่ายๆครับ จงให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ต่อหน้าคุณ ถ้าคุณเป็นนักขาย คุณก็ต้องเปิดใจลูกค้าด้วยวิธีนี้ ถ้าคุณเป็นนักบริหาร คุณต้องเปิดใจทีมงานของคุณด้วยวิธีนี้ มหาตมะคานธีท่านเคยกล่าวไว้ว่ามนุษย์ต้องการเป็นคนสำคัญครับ มนุษย์ทุกคนในโลกนี้ตั้งแต่เกิดมาจนโต ต้องการให้ทุกคนยอมรับเรา เราอยากเป็นคนสำคัญของทุกๆคนในรอบตัวเราในสังคมในที่ทำงานและในครอบครัว คุณเชื่อไหมครับว่าสิ่งนี้แหละครับกลายเป็นจุดอ่อนของมนุษย์ กลายเป็นปัญหาของคนที่อยู่รวมกันในสังคม เพราะทุกคนต่างแสวงหาการยอมรับจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นใครต่างก็มีความคิดเช่นนี้เหมือนเหมือนกัน วันนี้ผมกำลังจะมาบอกว่าเรามากำจัดจุดอ่อนของเรากันดีกว่าครับ ง่ายๆครับ ในเมื่อจุดอ่อนของมนุษย์ก็คือการที่ทุกคนอยากจะเป็นคนสำคัญ เราก็ทิ้งความต้องการที่จะเป็นคนสำคัญออกจากใจเราสิครับ ตรงกันข้ามเราจงมอบความสำคัญนั้นให้กับคนรอบตัว จงให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ต่อหน้าคุณ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร การที่เราให้ความสำคัญกับคนคนนั้น คุณกำลังทำให้เขามีความสุข คุณกำลังทำให้เขาเป็นพันธมิตรกับคุณ คุณกำลังทำตัวเองให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเขา เขาจะเปิดใจเปิดประตูต้อนรับคุณ ถ้าคุณเป็นนักขาย คุณก็ต้องเปิดใจลูกค้าด้วยวิธีนี้ ถ้าคุณเป็นนักบริหาร คุณต้องเปิดใจทีมงานของคุณด้วยวิธีนี้ คือทำให้คนของคุณนั้นมีความสำคัญในสายตาของคุณ วิธีการง่ายๆที่สุดเลยที่เราจะทำให้คนอื่นนั้นเขารู้สึกว่าเขามีความสำคัญในสายตาคุณ ก็คือการเห็นเขา ได้ยินเขา สัมผัสเขา เห็นเขาคืออะไรครับ เวลามีคนคุยกับคุณ คุณมองหน้าเขาหรือเปล่า คุณเห็นเขาหรือเปล่า ถ้าคุณเห็นเขาคุณมองหน้าเขา เท่ากับว่าคุณกำลังสนใจเขา คุณสนใจเขาเมื่อไหร่ เขารู้สึกว่าเขาสำคัญทันที คุณฟังเขาหรือเปล่า คุณได้ยินเสียงเขาไหม ไม่ใช่แค่เสียงพูดครับ ต้องเป็นเสียงจากหัวใจเขา การได้ยินที่ชัดเจนสุดคือการฟังแล้วได้ยินเสียงหัวใจของเขาด้วย ไม่ใช่แค่คำพูดครับ เราต้องฟังความรู้สึก สิ่งที่แฝงออกมาจากการพูดทุกคำพูดของเขา คุณสัมผัสเขาหรือเปล่า หรือว่ากระทบกระทั่ง สัมผัส เช่นการกอด เช่นการโอบไหล่ การสัมผัสมือเบาๆ สิ่งเหล่านี้เป็นการให้กำลังใจ และเป็นการบอกว่า ฉันเห็นคุณนะ ฉันฟังคุณอยู่ และฉันก็ต้อนรับคุณ ทำแค่3อย่างครับ จงเห็นเขา จงได้ยินเขา จงสัมผัสเขา แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับคนอื่น มันไม่ได้แปลว่าเราไม่มีความสำคัญ แต่ถ้าเราทำอย่างนี้ เราจะกลายเป็นคนที่คนสำคัญทุกคนต้องการเราครับ อย่าลืมนะครับ มนุษย์ ทุกคนต้องการเป็นคนสำคัญ ให้สิ่งที่เขาต้องการ โดยที่เราไม่ได้สูญเสียอะไรเลย โดยที่เราไม่ต้องสละอะไรเลย แต่เรากลับได้ครับ ได้ในสิ่งที่เราคาดคิดไม่ถึง สิ่งมหัศจรรย์จะเกิดขึ้น กับพวกเราทุกคนครับ